วันนี้เราจะมาดูดราม่าช่อง โอ ทู กัน ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีแต่คนด่าเขา ส่วนใหญ่ที่ไล่ดูมานี่ ส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์เชิงให้กำลังใจ ถ้าเกิดให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ คือ เก้าสิบต่อสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนที่ยังมีสติดีอยู่ และอีกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้พวกที่ด่ามั่วไปไม่สนใจใครเลย ไอ้ที่ดูมาดิไม่ต่ำกว่าห้าคนได้ หลักๆเลยดราม่าที่เกิดมาจากความอิจฉา แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งที่โดนเกี่ยวแห่ไปด้วย ทำคลิปแนวสรุปดราม่าและโดนด่าไปเหมือนกัน ส่วนตัวแล้วผมสรุปดราม่าอะไรมากไปได้ มาดูคอมเมนต์กันแทนดีกว่าว่ามียังไงมั่ง อันนี้คือช่องคนที่ด่า โดนนะมันทัวร์ลงยับเลย ช่องก็ตามนี้เลยใครอยากไปทัวร์ใส่ก็เชิญ นี่ผู้เสียหายรายที่สองของเรามาแล้ว Blue Diamond ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เท่าที่รู้ก็คืออันนี้น่าจะเป็นเม้นต์แบบคนที่มาปลอมแปลงเป็นชื่อของเขาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ ทู มาบอกผมด้วยนะ ถ้าเกิดผมพลาดตรงไหนอะ อันนี้คุณ โอ ทู ก็ได้ทำการบอกว่าอาชญากรดิ้น คือเป็นการปลอมแปลงอันนี้ปลอมแปลงชื่อใน YouTube แล้วมาด่าคนอื่นเขาอีกทีหนึ่ง จากที่ดูมาแล้วมีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก คนได้ ไถ่โพสต์ช่อง โอ ทู นะแน่ๆเลยต้องเจอมีแต่คนเม้นด่า ถ้าปัญญาอ่อนนั้นดังได้นะ กูขอปัญญาอ่อนดีกว่า มีผู้เสียหายเพิ่มอีกสองรายแล้ว อยากจะโพสต์ด่าเขาหรือจะลงคลิปด่าเขาดูกำลังช่องตัวเองด้วย ไม่ใช่จะได้อย่างเดียว และเหมือนกูเห็นด้วยนะ มีคนคนหนึ่งอะขอให้ โอ ทู ไม่ฟ้องเขา ส่วนตัวผมไม่ชอบตัวละคร โอ ซี นะ แต่ช่องนี้ทำได้ดีนะจนชอบได้ นี่ดูดูโปรโมทช่องตัวเองใหญ่เลยบอกช่องตัวเองดีกว่าช่องเขา ผู้ติดตามแค่หมื่นเดียว บอกเขาแดกหญ้าแทนข้าวเหรอ มึงแดกอะไร แดกทูบเหรอ ยอดซับช่องมีสาระโคตรเยอะ ดูกันดิ กูเห็นแล้วกูสงสารปนสมเพศเลยนะเนี่ย ก็อันนี้จะเป็นคลิปที่มาทำด่าลงช่อง โอ ทู ชอบสุดๆเลยคือคอมเมนต์นี่เนี่ย กูชอบเมนต์สุดท้ายว่ะ เท่าที่ดูมานี่ไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอน พิมพ์มึงยังพิมพ์ไม่ถูกเลย มึงจะด่าเขาอีกอะ ก็ส่วนตัวคิดว่า โอ ทู จะทำเขาก่อนไหม ก็ไม่ โอ ทู ก็เป็นคนปกติดี ยังมี ไอ คิว ที่สูงกว่าไอ้พวกนั้นอีก เป็นคนเลือกช่องดูนะ แต่ช่อง โอ ทู นี่แนะนำเลย แนะนำมากๆเลยด้วย ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ กู กูง่วง ผมพลาดตรงไหนก็ โอ ทู ก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะ โอเค งั้นขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้กัน ง่วงแล้ว ไม่อยากทำคลิปต่อแล้ว เรื่องมันต้องสิบนาที ตัดคลิปต่ออีกสักเกือบครึ่งชั่วโมง จะให้สรุปดราม่าใครอีกก็อย่าลืมเม้นต์เข้ามาด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาก่อน Damn เว้ย อ้าว เหี้ย กูลืมปิดกล้อง